ชื่อบูมค่ะวันนี้มาสอบ retake skill listening skill ค่ะ ก็มีทางtake course นะคะ แล้วก็มีอ่านเองบ้างหาข้อสอบเก่าๆทางในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ออสเตรเลียค่ะ ก็คืออยากได้ประมาณ 6.5 เพื่อจะยื่นต่อมหาวิทยาลัยปริญญาโทที่ออสเตรเลียค่ะ อ๋อต้องบอกว่า IDP เองเป็นสถาบันที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ ตอนที่อยู่ออสเตรเลียก็สอบกับ IDP แล้วอะค่ะ แล้วก็พอกลับมาไทยก็เลยเลือกใช้บริการกับ IDP อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ก็ฝึกซ้อมเยอะๆทำข้อสอบเก่าๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็อาจจะเลือกสถาบันที่แบบสะดวกในการเดินทางอย่างเช่น IDP ค่ะ